หอมแก้มด้วยนะฮะนี่
อะไรนะ
อันนี้ต้องหอมแก้มแล้วนะฮะ
ตัวนี้ถ้าหอมแก้มก็โดนหักค่าตัวหรอก
โอเค
ผู้บริหารล้วนๆสามอัน
เอ้าเหลืออีกกี่อันฮะ สามอันเท่านั้น
สามอันนะครับอีกสามอันนะครับ
อีกสามอันเท่านั้น
สามอันครับสามอันครับ
พันห้าร้อยบาทนะครับ ทำบุญกันด้วยนะฮะทำบุญกันด้วยรักรถรักโลกกันนะฮะกับพ็อกพิทนะครับ
โอ้โหนั่งกันเงียบเลย
นี่นี่นี่ข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้าครับ
นี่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 
ข้างหน้า
เอาไหมฮะเอาไหมฮะโอ้โห
เอาไหมลูกเอาลูกเอาด้วยลูกเอาด้วยลูกอ่านะครับ
หนึ่งอันนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
อีกสอง
หอมแก้มหอมแก้ม
หอมแก้มหอมแก้ม
เออ
อะไรนะ
เขิน
อ๋อหอมแม่ไม่หอมแ
อ่า
อน
นี่เกิดมายังไม่เคยจับมือผู้หญิงเลยนะ
จับมือผู้ชายตลอด เกิดมาไม่เคยหอมแก้มผู้หญิงเลยนะหอมแก้มผู้ชายตลอด อ่ะสองอันสุดท้าย
เหลืออีกสองอันสุดท้าย
อ่า อีกสองใบสุดท้ายนะครับพันห้าร้อยบาทนะฮะพร้อมลายเซ็นเดอะสตาร์ทำบุญกันด้วยนะครับ
เอาไหมฮะ เอาไหมฮะ คือต้องบอกว่าเด็กเนี่ยนะครับเด็กเขาอยากได้ห้องสมุดนะฮะแล้วก็ คือ
เป็นการให้ความรู้
เป็นการให้ความรู้นะ
ครับ
ชาติหน้าฉันใดเราเกิดมาเราจะได้มีปัญญา
ฮะใช่ครับ ทำงานพิธีกรวันหนึ่งได้สองสามหมื่นนะฮะก็ก็ควรจะทำ <laughs> ก็ควรจะช่วย
เดี๋ยวก่อนนะมึงมึงก็สตาร์ทค่าตัวกูสูงเกิน มึงก็สตาร์ทค่าตัวสูงเกินไปบ้าฟุก ขอสองคนสุดท้ายครับ
อ่า
สองคนสุดท้ายครับ
สองใบสุดท้ายครับ สองใบสุดท้ายครับพันห้าร้อยบาทครับ
ไป
สามพี่เบิร์ดว่าไงครับพี่เบิร์ด
เอาไหมครับพี่เบิร์ต
พี่เบิร์ดครับ
พี่เบิร์ดธงชัยใจดีเอาไหมฮะ
ต้องเอาแล้วครับต้องเอาแล้วครับ
ขอเสียงปรบมือให้พี่เบิร์ดครับ
อ่า
เดี๋ยวก่อนนะ
พี่เบิร์ดโดนบังคับเอาไปด้วย
ยัดเยียดสุด
สนใจไหมครับพี่หนูให้พี่เลือกบนเวทีว่าพี่จะหอมใคร
พี่เบิร์ดขึ้นมาจูบปากเมเดอร์สตาร์ได้เลยถ้าพี่ซื้อไปอ่า
เออ
เขาบอกว่าขอจับมือน้องเมย์ได้ไหมพี่เบิร์ดบอก
เดี๋ยวก่อน
อ๋อ
ไม่ใช่เนี่ยเฉยๆแต่ไอเนี่ยคิด ไอนี่หวัง
ปอย
โอ้ย
ปอย
เดี๋ยวก่อนปล่อยไฟมาอะไร
ปอยไฟ
ปล่อยไฟหรือปล่อยตีชดาดูก่อน
ไม่นะนะ ต้องบอกว่าน้องปอยใช้ ทีเน็ตจริงๆ
น้องปอยใช
เนี่ย
้
เหลืออีกสอง
อ่า
ปอย
อัน
ปอยมันของปอยอันนึงนะ
สองอันครับสองอัน
สองอัน
ของปอยอันนึงนะ ปอยบอกปอยจะทำบุญนะปอยอย่าขายสองอัน
เรารู้แล้ว
ปอยต้องขายอันเดียว
สุดท้าย สุดท้ายครับสุดท้าย
อันสุดท้ายครับ
ๆข้างหลังได้แล้วครับข้างหลังฮะข้างหลังฮะ
อ่ะสุดท้าย
ข้างหลังข้างหลัง
เอ้ ย
พวกเด็กสตาร์เดินมามอบเดินมามอบ อ้าว
นะครับ
เอาไปครับ
ข้างหลังครับพี่ธงด้านหลังเลยครับโต๊ะสุดท้ายเลยครับ
ด้านหลังครับพี่ธงครับ อ่าเดินไปเลยครับ
อ่าอ้าวเลยเลยเลย
เลยไปแล้วเลยไปแล้ว
มอบสิคะ
ยินดีด้วยครับ
ครับปรบมือด้วย
หอมแก้มไหมเขาถาม
ไม่ใช่จ่ายเงินเลยไหม
จ่ายเงินจ่ายเงินเลยไหมจ่ายเลยค่ะนี่มีเจ้าหน้าที่ขอบพระคุณมากนะคะขอกุศลให้ส่งให้เกิดหน้าฉันใดขอให้มีปัญญายิ่งใหญ่
ครับ ฮะ ครับ
ฉลาด บอกเขาไม่ได้มึง ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครั
สุดท้ายนะคะพันห้าสุดท้าย
บ
สุดท้าย
อันหนึ่งนะคะ
อ่าอีกอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งนะครับพันห้าร้อยบาทครับ เอาไหมฮะ
ไม่ไม่เขาบอกว่า
เขาเขาบอกก่อนว่ามันเป็น limited คือหมดแล้วหมดเลยเราไม่มี่จำหน่ายจ่าย
ใช
ตรงนี้ค่ะฟุกค่ะด้านหน้าเลยค่ะ
ครับอ่า เป็นน้องเมย์สามพัน
โอ้โห โอ้โห
อันน้องเมย์ลงไปเลยน้องเมย์ลงไปเลยน้องเมย์
โอ้
น้องเมย์ลงไปเลยลงไปเลยสามพัน
ย
ลงไปเลยลูก เพื่อเด็กเพื่อการศึกษาของเด็ก
ต้องบอกว่าน้องเมย์ลงเร็วมากนะฮะ
พี่ขา ราคานี้ไม่ได้บอกผ่าน ขอเป็นสามพันห้าได้ไหมคะ
เออ
เก็บเองห้าร้อยเก็บเองห้าร้อย
อีกห้าร้อยไออีกห้าร้อยเมย์บอกว่าขอหนู
หนูขอห้าร้อย
อ่า อ่าให้พี่เขาอ่า
อ้าวผมมือให้ด้วย
อ่า
สามพันสามพันสามพัน
เออเอาเมย์หอมเมย์หอม
ไม่หอมเลยไม่หอม
เมย์หอมเมย์หอมเลย
หอมเลยหอม
ไม่หอม
เมย์หอม
เลย
เมย์หอมเมย์หอมเลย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 อ่า
หอมเลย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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่ ทำไมไม่กล้าหอมแก้ม ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้พี่โสย้ำกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่ารายได้ทั้งหมดนะฮะเราเอาทำบุญกันที่ไหนครับพี่โสครับ
ครับเราจะร่วมบริจาคโครงการร้อยแหล่งเรียนรู้ร้อยรักการอ่านนะครับผมนะฮะซึ่งเป็นห้องสมุดที่หนึ่งร้อยด้วย
คร
นะครับ
โอ้โห
ับ
ถือว่าเมื่อคราวที่แล้วนี่ยอดสูงสุดอยู่ที่หกร้อย
ครับ
ใช่
ฮะ
แต่ครั้งนี้ทะลุเป้า
แปดร้อยครั้งครั้งที่
โอ้
อ๋อแปดร้อยครั้งที่แล้วแปดร้อย
แล้วแปดร้อย
แปดร้อย
เจ็ดร้อย
อันนี้พันห้า
เจ็ดร้อยครับ
พันห้า
เลย ครบเลย
ครับผม
นายแน่มากฟุกอ่ะ ต่อไปนี้นะคะก็
มีอะไรอีกฮะ
ขอเรียนเชิญมิสเตอร์
ไปครับเดี๋ยวขออีกครั้งนึงตอนนี้นะครับขอเรียนเชิญนะฮะมิสเตอร์อิซูมิอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อีกครั้งหนึ่งนะฮะมอบของที่ระลึกให้กับเดอะสตาร์วันนี้นะคะ
นะครับ
น่ารักกันนะทั้งนั้นเลย รักทุกคนลูกรักทุกคนนะฮะ ถ่ายรูปไปที่ระลึกด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าเธอเป็นพิธีกรที่มั่นใจในเรือนร่างตัวเองมากๆนะครับ
คุณดี
คนดีจริงๆ
พิธีกรด้วยพิธีกรด้วยครับพิธีกรด้วยครับ ありがとうございますありがとうございますนะครับ
เดี๋ยวก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวให้ศิลปินนะฮะขอเชิญตัวแทนมอบนะคะเป็นทุนทั้งหมดเมื่อกี้ที่การประมูล
ครับ ครับ
อ่าเป็นตัวแทนมอบให้กับผู้บริหารของคอกพิทเลยนะครับ
ครับมอบให้มิสเตอร์อิซุมิด้วยนะครับ
พี่โสระยานะคะ
พี่โสนะครับเป็นตัวแทนนะครับ นี่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ
และลำดับต่อจากนี้ไปกับเรียนเชิญผู้บริหารจากคอกพิททุกท่านนะครับขึ้นบนเวทีถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกเลยนะครับ
ครับประเทศลึกเลยนะครับ
ขอเรียนเชิญเลยครับเดอะสตาร์ยืนเลยเลยลูกเลยเลิกเลยลูก เลิศ นั่ง ผู้เป็นอ่ะไม่ต้องนั่งค่ะยืน ยืนนะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับพบกับพวกเราได้อีกวันเสาร์หน้า
วันเสาร์ที่สิบสามพฤศจิกายนนะฮะ
ใช่ครับผม
วันเกิดพี่ธงธงด้วยใช่ไหม
สัตหีบ ขอเชิญน้องนิกกี้มาเป่าเทียนให้พี่ด้วยนะคะ